สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่พามาชมบรรยากาศจริงนะครับ นี่คือการขุดพบนะฮะน้ำแร่โซดาที่กำลังมีชื่อเสียงตอนนี้ของอำเภอห้วยกระเจาของเรานะครับ ก็อยากพาทุกคนมาชมให้ใกล้ๆฮะเชิญฮะมาใกล้ฮะ
พี่หนุ่มมาป่ะ เมย์ติมมา
นี่นะฮะโอ้โหเห็นบรรยากาศไหมฮะการไหลของน้ำที่แรงมากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหกำลังมีชื่อเสียงเลยนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะมาเยี่ยมชมเวลามาเที่ยวอำเภอห้วยกระเจาโดยเฉพาะกศนห้วยกระเจานะยินดีต้อนรับเสมอนะฮะก็ฝากทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่สนใจครับอยากให้ดูบรรยากาศของประชาชนครับบรรยากาศของประชาชนนะ เห็นไหมฮะโหมากมายครับที่สำคัญนักข่าวมาด้วยนะฮะเห็นไหมฮะช่องเจ็ดนะ มาทำข่าวนะมาทำข่าวนะครับ ก็มีโอกาสนะครับต่อไปนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับของพื้นที่เมืองกาญจนบุรีก็ฝากทุกคนครับว่าถ้าสนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมนะครับ